สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้งนะครับ พบกับ Teacher โชคนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาในรายวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของงานเกษตร เมื่อครั้งก่อนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัว และประเภทของผักสวนครัว ในวันนี้นะครับ Teacher ก็จะมาสอนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับ และวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับ 1 เลยนะครับ การเตรียมภาชนะ ภาชนะที่ใช้ปลูกผักสวนครัวนั้น นักเรียนควรดัดแปลงจากสิ่งที่ใช้แล้วหรือชำรุด เพื่ออะไรนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ และใช้สิ่งของเหลือใช้ให้มีประโยชน์ ภาชนะที่ใช้ควรมีลึกไม่เกิน 10 เซนติเมตรนะครับ หากก้นภาชนะไม่มีรูนะครับ นักเรียนนะครับจะต้องเจาะรูนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้น้ำระบายออกได้นะครับ เวลาที่นักเรียนจะรดน้ำผักของนักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนนะครับไม่เจาะรูนะครับ ก็จะเกิดการขังน้ำนะครับ และจะทำให้รากของพืชเน่านะครับ 2 นะครับ การเตรียมพันธุ์พืชนะครับ พันธุ์พืชที่ใช้ปลูกในภาชนะ ควรเป็นพันธุ์พืชที่หยั่งรากตื้นนะครับ อย่างเช่น ผักบุ้งจีน คะน้า ผักกาดหอม ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี ขึ้นฉ่าย กุ้ยช่าย สะระแหน่ หรือใบมิ้นนั่นเองครับ โหระพา กะเพรา พริกขี้หนู ตะไคร้นะครับ นอกจากนี้นะครับ พันธุ์พืชที่เป็นเมล็ด ควรเลือกที่แก่จัดและแห้งสำหรับพันธุ์พืชที่เป็นกิ่งชำนะครับ นักเรียนควรเลือกที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปนั่นเองครับ 3 นะครับ การปลูกนะครับ นักเรียนควรศึกษาวิธีการปลูกสวนครัวแต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนปลูกนะครับ เลือกปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ปลูกผักสวนครัวที่ให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ปลูกผักสวนครัวหลากหลายชนิดในแปลงเดียวกัน ปลูกผักสวนครัวที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นบ้าง ยาวบ้าง คละกันไปในแปลงเดียวกันนะครับ ปลูกผักชนิดเดียวกัน แต่ให้นักเรียนนะครับทยอยปลูกครั้งละ 3-5 ต้น หรือเพียงพอสำหรับการรับประทานในครอบครัว หรือเพียงพอสำหรับการรับประทานในครอบครัวได้ในแต่ละครั้งที่เก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะทำให้ผู้ปลูกผักหรือนักเรียนนะครับ มีผักสวนครัวที่สดใหม่ สามารถเก็บรับประทานได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ 4 นะครับ การดูแลรักษา นักเรียนควรให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอกำจัดวัชพืชและศัตรูเป็นประจำนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องปลอดสารเคมีครับ 5 นะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับ นักเรียนควรเก็บเกี่ยวเมื่ออายุเหมาะสมตามจุดประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์อย่างเช่น ผักชี สาระแหน่ ที่จะนำไปตกแต่งอาหารให้นักเรียนเก็บเกี่ยวหรือว่าเด็ดเท่าที่นักเรียนพอใช้นะครับ ส่วนที่เหลือสามารถรอให้เจริญเติบโตต่อไปนั่นเองครับ ต่อมานะครับ นักเรียนมาดูวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับ 1 เลยนะครับ ดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายนะครับ ใช้สำหรับให้รากพืชยึดเกาะเพื่อเจริญเติบโต 2. แกลบดิน แกลบเผาหรือถ่านแกลบนะครับ นักเรียนใช้ผสมดินนะครับ เพื่อทำให้ดินร่วนซุยนะครับ น้ำและอากาศผ่านได้สะดวก รากพืชก็สามารถชอนไชนะครับ ได้ง่ายและยังช่วยปรับสภาพดินให้เกิดความสมดุล ป้องกันการเกิดโรคในดิน และยังช่วยดูดซับความชื้น และลดความร้อนในดินได้อีกด้วยนะครับ 3 นะครับ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะครับ ใช้เพิ่มธาตุอาหารในพื้นดินนะครับ นักเรียนก็อาจจะใช้มูลสัตว์ต่างๆนะครับ เป็นปุ๋ยแทนได้นะครับ หรือนักเรียนจะใช้ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ 4 นะครับ ปูนขาวใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เหมาะสมต่อการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับ 5 นะครับ ภาชนะ เช่น กระมังพลาสติก ถังน้ำ ยางของรถยนต์ ท่อคอนกรีต กาบมะพร้าว กระบะเปลือกไม้ กระถางดินเผา ทั้งหมดนี้นะครับ ใช้สำหรับใส่ดินปลูกผักสวนครัวได้นะครับ ดังตัวอย่างรูปภาพที่ teacher ขึ้นให้ดูเลยนะครับ 6 นะครับ ช้อนปลูกนะครับ ใช้ขุดย้ายต้นกล้า ขุดหลุมปลูกพืช ตักดินและตักปุ๋ยนะครับ 7 นะครับ ส้อมพรวนนะครับ ใช้พรวนดินให้ร่วนซุยนั่นเองครับ และ 8 นะครับ บัวรดน้ำนะครับ ใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ที่ teacher ได้อธิบายหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะไปแล้ว รวมถึงวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะมาดูตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ teacher ก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับ teacher อยากจะให้นักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ วัสดุหรืออุปกรณ์นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัวนะครับ มาอย่างน้อยนะครับ 3 ชนิดนะครับ ก่อนส่งการบ้านนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ และส่งงานในกลุ่มวิชาการงานอาชีพด้วยนะครับ ตรง QR code ที่ Teacher ขึ้นหน้าจอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Teacher ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ